แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ JPK Channel นะฮะวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม 7 Days to Die ในข้อที่ 19.4 นะครับผมเดี๋ยววันนี้เราก็จะทำ quest กันต่อนะฮะ tier 1นะฮะ quest ล่าซอมบี้นะฮะอยู่ตรงนี้นะครับผมและซอมบี้ตอนนี้เราก็อยู่ข้างใต้บ้านนะฮะ ไปเอาให้ตายครับ เวล 4 แล้วครับท่านผู้ชมตอนนี้ ก่อนที่เราจะไปนะฮะเดี๋ยวเราต้องทำอาหารกินกันก่อนนะฮะท่านผู้ชม ใน part ที่แล้วเราได้เอากระทะมานะฮะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะมาทำอาหารกันนะฮะกระทะอ้ออยู่นี่ไงเราสามารถทำเบคอนแฮมเบคอนไข่ได้ฮะไม่ใช่เบคอนแฮมนะฮะ โอเคต้องการเนื้อฮะอันแล้วก็ไข่2ฟองครับ ทำไปเลยครับ4อัน อาหารเพื่อสุขภาพนะฮะท่านผู้ชม ได้มาแล้ว2ชิ้นนะครับ โอเคเราไปลุยกันเลยดีกว่านะฮะ โอเคลุย เป้าหมายอยู่ประมาณ500เมตรครับ เราต้องข้ามแม่น้ำไปนะฮะตรงนั้นมีซอมบี้1ตัวครับ มีอยู่1ตัวนะฮะตรงนั้น เราจะไม่ฆ่ามันฮะเสียเวลาครับ ไปเลยดีกว่าครับอีก500เมตรครับ ตรงนั้นมีซอมบี้1ตัวนะฮะท่านผู้ชม ตีให้ล้มไปครับ <coughs> ประมาณ200เมตรใกล้ถึงที่หมายแล้วนะครับท่านผู้ชม เราไปในแถบเขต หิมะนะฮะ น่าจะใช่ เดี๋ยวนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราต้อง คราฟ ผ้าคลุมนะฮะ กันความหนาวนิดหนึ่ง โอเคกันความหนาวได้4นะครับ เวลาเดินไปที่หิมะมันจะได้ไม่หนาวนะฮะ โอเค เราเห็นสถานที่ที่เราจะต้องเข้าไปนะฮะอยู่ตรงนั้นนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวโอ้ โอ้น้องเสืออย่ามานะใจเย็นนะครับ มาถึงก็เจอเสือเลยเหรอ แค่เจอซอมบี้ ทำไมทุกพามันต้องเจอหมาด้วยวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เอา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 อุ้ย อุ้ยอุ้ยตีแรงตีแรง ตีไป หมาตายทีดิ กูจะตายแล้วเนี่ยกูจะตาย โอ้โห ไอหมาเวน โอ้ซอมบี้ก็มา โอ้ เฮ้ยเฮ้ยอย่ามาใจเย็นใจเย็น reload ก่อน เฮ้อยิงทีเดียวตาย โอ้เจอหมาทีไรต้องหายนะทุกทีเลยครับอย่าเจอเสือนะ ตอนนี้เรากระดูกหักครับ ใช้เวลา1 ชั่วโมงในการพักฟื้นนะฮะ เฮ้ยเฮ้ยอุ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 ้ยเจ็บเจ็บเจ็บอุ้ยเจ็บอุ้ยเจ็บ โอ้โห โอ้โหตรงนี้ก็มี โอ้ตรงนั้นก็เสือ โอ้จะรอดไหมเนี่ย วิ่งไปก่อนครับ วิ่งไปก่อนเอาชีวิตรอดก่อนครับตอนนี้ วุ่นวายน่าดู โอ้ ยิงไปก่อน เอาชีวิตรอดก่อนครับ เฮ้ยโอ้ยอุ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 ้ยตายแน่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  Help Help me จะมาทำ quest หน่อยมาเจอเสือมาเจอหมา เลือดก็เหลือปิ่มหนึ่ง หนีให้ได้ครับต้องหนีให้ทัน ไม่ต้องหนีให้รอด ไม่ยังตามมาอีกอะ ถ้าเราโดดน้ำไปนี่จะรอดไหมเนี่ย ตายเป็นตายเว้ย เออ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 ตายเป็นตาย ตายเป็นตายตายเป็นตายครับท่านผู้ชม โอ๊ย โอ๊ยตายแน่ตายตาย โอ้ยังไม่ตาย ยังไม่ตายแต่ใกล้ตายครับ ยังไม่ตายแต่ใกล้ตาย เฮ้ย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 รอดรอด โอ้ รอดเลยครับท่านผู้ชม โอ้ โหเกือบตาย โอ้ เราไปจากตรงนี้ก่อนสักระยะหนึ่งฮะ
2 hours later.
โอเค เรามาเริ่ม quest กันเลยดีกว่านะครับปล่อยให้อีแรงมันบินวนไปฮะ น่ารำคาญ โอเค เคลียร์ซอมบี้ใน area นี้ แน่ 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 นี่มันมีรอย นี่รอยที่เราต้องตกลงไป รู้ทันรู้ทัน เราต้องอ้อมนะครับต้องอ้อมไป เอาเรียบร้อย อย่างเงี้ยซอมบี้ ระวังตีรองเท้า ตายครับ โอเคตรงนี้มีอะไร อาหารนะฮะ โอเคห้องนี้ไม่มีนะครับ ห้องถัดไป ไม่มีอะไร เจออาหารอีกแล้ว เจอกระสุน ค้อนครับ นี่ตีไปทีละตัว หัวแบะไป โอ้ค้อนใช้ดีครับท่านผู้ชม เราใช้วุธค้อนนี่แหละเป็นอาวุธหลักเรานะฮะ ตอนนี้ ข้างบนมีซอมบี้ไหม ซ้ายมี เคลียร์ เหยียบหน่อย เหยียบหน่อยไม่เจอ ซ้าย ห้องนี้ข้างบน อ่ะมีเสียงครับ มี airdrop ทุบหัวไป โอเค ตรงนี้เคลียร์ เหลือข้างบนครับ ข้างบน ข้างบน เคลียร์ ไม่เคลียร์ ทุบไป เสียงซอมบี้ครับ นั่นไง ตาย เรียบร้อยครับ โอเค เราเคลียร์บ้านเรียบร้อย ที่เหลือก็ต้องไปหาพ่อค้านะฮะ ตรงนี้ได้กระสุนอีกแล้ว ยา กล่องนี้มีอะไร มีปืน เหมือนเดิมนะครับ โอเค ในกล่องนี้ต้องมีของดี ของดีต้องเป็นปืนพก ปืนพกนะครับ กระสุน โอ้โห ตอนนี้ของเราเต็มมากเลย full option เลยครับ โอเค เดี๋ยวเรากลับกันดีกว่านะฮะ ตอนนี้อากาศมัน หิมะลงฮะ หนาว เฮ้ย ลืมไปว่ามีเสือ ยังขู่ฟ่อๆอยู่เลย ใจเย็นนะ น้องเสือ ดีที่หมอกยังบังอยู่ครับ ไม่อยากโดนเสือตบครับท่านผู้ชม ตอนนี้ ของเราฟูมาก ถ้าโดนตบนี่คือเอาคืนไม่ได้นะฮะ เสือมันจะเฝ้าของเรานะฮะ แล้วเราก็จะโดนตบตายนะฮะ เวลาจะเอาของ เรา กลับบ้านกันก่อนดีกว่านะครับท่านผู้ชม โอเคครับท่านผู้ชม ตอนนี้เรามาถึงบ้านแล้วนะฮะ แต่ปัญหาของเราตอนนี้ก็คือ มีอีแร้งตัวหนึ่งเข้ามาถึงบ้านเราแล้วฮะ ขึ้นบน ขึ้นบน ของหนักเหลือเกิน ของหนัก ของหนัก โยนไป ปาบ โล่งครับ โอเค เราไปหาพ่อค้ากันดีกว่านะฮะ แน่แน่แน่บิน บิน บินล่อเรานะฮะท่านผู้ชม อีแร้งตัวนี้ เฮ้ย อีกแล้วเหรอหมาเนี่ย โอ้โห มันจะมีสักกี่ตัวใน part นี้เนี่ย หมาเยอะเหลือเกินครับท่านผู้ชม อย่าเล่นกูนะ กูจะไปส่ง quest ถอยไปหมาบ้าเอ้ย โอเค อ้อมไปดีกว่าครับ อย่าเสียเวลากับหมาเลยฮะท่านผู้ชม อ้อมไปดีกว่า โอเคครับท่านผู้ชมเรามาถึงร้านค้ากันเหมือนเดิมแล้วนะฮะ อีกเช่นเคย เราไปส่ง quest กันดีกว่าครับ ใน part นี้ก็มีแต่อะไรก็ไม่รู้นะฮะท่านผู้ชม ทั้งหมาทั้งซอมบี้ทั้งอะไรอ่ะอีแรงอีกต่างหาก เดี๋ยวก็จะเสืออีกโอ้ สารพัดเลยฮะท่านผู้ชม โอเค มาแล้วจ้า มาส่ง quest ครับ
I am so glad to see your face.
สวัสดีน้องเจน
Congratulations. I can make my payment to the Duke now.
อันนี้กรอบวงหนึ่งเหรอ ยังไม่ต้องการครับ เอาอันนี้มาดีกว่าฮะ Night Stalker คู่มือนะฮะ โอเค โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมขอตัด part เพียงเท่านี้นะฮะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง JPK Channel ด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากคอมเมนต์หรือให้คำแนะนำอะไรก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะฮะสำหรับวันนี้ผมต้องลาตัวไปก่อนนะฮะไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับผม